สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับ การอยากมีโชค เปิดดวง ต้องทำตามคลิปนี้นะคะ และจะมีเงินไหลมาตลอดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงดาวจันทร์เข้าสู่ตำแหน่งมหาอุด ตามเวลาโหราศาสตร์นะคะ ใครไม่อยากการเงินสะดุด ให้ฟังคลิปคิตตี้จัง Channel ให้จบนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับและเทคนิคดีๆค่ะ ให้ฟังดังต่อไปนี้นะคะ ให้เอาเงินใส่ไว้ใต้หมอน ใส่ไว้ให้มาก เท่าที่ท่านจะมี ในกระเป๋าสตางค์ก็เช่นกันค่ะ ให้ใส่ให้ไว้ให้มากที่สุดนะคะ ให้นำตังใส่ไว้ในกระเป๋าแบบนี้ หนึ่ง ตั๋วจำนำ ใบแจ้งหนี้ ค่าน้ำค่าไฟ และก็ขยะเคลียร์ออกให้หมด กระเป๋าเป็นที่เก็บเงิน ไม่ใช่ที่เก็บขยะ ไม่ใช่ที่เก็บใบแจ้งหนี้ ถ้าใครพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้โทรหาท่าน ให้ขอพรท่าน หรือถ้าพ่อแม่เราอยู่ด้วย ให้ตักข้าวหากับข้าวให้ท่านกิน แต่หากใครที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ให้อุทิศส่วนกุศลทำบุญหาท่านนะคะ ข้าวสารข้าวสุกในบ้านห้ามขาด ให้มีหรือหุงติดหม้อไว้ตลอดนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำแล้วจะมีโชค เปิดดวง ต้องทำและลองทำตามคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และบอกต่อเพื่อนๆ เพื่อเป็นประโยชน์ได้รับฟังรับชมต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ